รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ผู้สื่อข่าวรายงานว่า กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ จัดงานแถลงข่าวเปิดรับสมัครอบรม หลักสูตรเชฟอาหารไทยมืออาชีพ Master Thai Chef Program ภายใต้โครงการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์สาขาอาหาร การอบรมจะจัดขึ้นระหว่างเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มุ่งส่งเสริมอาชีพอย่างยั่งยืน ยกระดับ หนึ่งหมู่บ้าน หนึ่งเชฟอาหารไทย และผลักดันประเทศไทยสู่การเป็นศูนย์กลางอาหารโลกในอนาคต ภายในงานมีผู้บริหารจากทั้งสามหน่วยงานร่วมเสวนา ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของโครงการ โดยเฉพาะการขับเคลื่อนภายใต้แนวคิด หนึ่งครอบครัว หนึ่ง ซอฟต์พาวเวอร์ One Family One Soft Power โอ เอฟ โอ เอส ที่เปิดโอกาสให้ประชาชนทุกครัวเรือน สามารถเข้าถึงการพัฒนาทักษะอาชีพได้อย่างเท่าเทียม โปร่งใส และครอบคลุมทั่วประเทศ หลักสูตรนี้รวมกว่า สองร้อยสี่สิบสอง ชั่วโมง แบ่งเป็นการเรียนออนไลน์ เก้าสิบสอง ชั่วโมง ผ่านระบบ โอ เอฟ โอ เอส และ Diplom e-Learning และการฝึกปฏิบัติจริง หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง โดยเนื้อหาครอบคลุมการคัดเลือกวัตถุดิบ การปรุงอาหารไทยต้นตำรับ ห้าสิบ เมนูมาตรฐาน และเมนูอัตลักษณ์ไทยเพิ่มอีก สิบ เมนู พร้อมทั้งการจัดจาน เทคนิคการบริหารจัดการครัว และมาตรฐานสุขอนามัยด้านอาหารตามหลักสากล เมื่อสำเร็จการอบรม ผู้เข้าร่วมจะได้รับการรับรองมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติระดับ สี่ จากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ ซึ่งเป็นคุณวุฒิสูงสุดด้านอาหารไทย สามารถใช้สมัครงานได้ทั้งในและต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีการรับรองมาตรฐานผู้สัมผัสอาหาร Food Handler Standard เพื่อเพิ่มความมั่นใจแก่ผู้บริโภค กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเชื่อมั่นว่าหลักสูตรนี้จะช่วยสร้างรายได้ที่มั่นคงแก่ผู้เรียน ขณะเดียวกันยังทำหน้าที่เป็นทูตวัฒนธรรม ถ่ายทอดอัตลักษณ์อาหารไทยสู่เวทีโลก พร้อมผลักดันให้ประเทศไทยก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางอาหารโลกอย่างแท้จริง
ก็อย่างที่หลายท่านทราบนะครับว่าประเทศไทยเรามีซอฟต์พาวเวอร์ที่แข็งแกร่งคือเรื่องของอาหารนะครับ อาหารไทยนะเป็นที่รู้จักทั่วโลกนะครับ อาหารไทยเนี้ยเป็นอาหารเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ดึงดูดให้นักลงท่องเที่ยวมาที่ประเทศไทยนะครับรัฐบาลนะครับก็มี นโยบายในเรื่องของ ซอฟต์พาวเวอร์ โดยที่อาหารเป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด อุตสาหกรรมที่รัฐบาลให้การส่งเสริมนะครับ ก็รัฐบาลก็เลยมอบให้ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมนะฮะเป็นคนที่ดำเนินโครงการเกี่ยวกับเรื่องของ ซอฟต์พาวเวอร์ ในสองสาขา ก็คือสาขาอาหารกับสาขาแฟชั่นนะครับ ในส่วนของอาหารเองนะฮะเราก็จะมีโครงการอยู่สองลักษณะ ลักษณะหนึ่งก็คือเรื่องของการฝึกเชฟนะครับ ให้มีความสามารถประกอบธุรกิจอาหารได้นะครับ กับอีกโครงการหนึ่งเป็นเรื่องของร้านอาหารชุมชนนะครับ เราจะไปหาร้านอาหารที่อยู่ใน ที่ไม่มีคนรู้จักนะครับ แล้วก็จะทำการส่งเสริมเพื่อให้เขาเป็นจุดที่ดึงดูดในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ ในเรื่องของการโครงการที่ฝึกเชฟชุมชนนะครับ เราก็จะมีการทำการอบรมให้คนได้รู้จักเรื่องของการประกอบอาหารนะครับ เรามีสองหลักสูตรนะครับ หลักสูตรหนึ่งคือหลักสูตรแรกนะครับ ก็คือหลักสูตรอาหารทั่วไปนะครับ ซึ่งเรามีเป้าหมาย หนึ่งหมื่นสองพัน คนทั่วประเทศนะครับ กับอีกหลักสูตรหนึ่งจะเป็นหลักสูตรอาหารเฉพาะนะครับ ก็จะมีเป้าหมายอยู่ที่ ห้าพัน คนทั่วประเทศนะครับ การงานในวันนี้นะครับเป็นหลักสูตรอาหารเฉพาะนะฮะ หลักสูตรอาหารเฉพาะเนี้ยเราก็จะให้การเรียนให้ให้ส่งเสริมให้คนเรียนสอง สองส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งคือเป็นหลักสูตร onsite นะครับ onsite เนี่ยก็จะมีการสอนในเรื่องของการประกอบอาหารนะครับ หลายๆประเภทนะครับ ถ้าเป็นหลักสูตรเฉพาะเนี้ยก็จะมีหลักสูตรที่เสริมมาในเรื่องของอาหารที่เป็นเรื่องของอาหารเอ่อเรื่องของอาหาร authentic นะครับ ที่เป็นต้นตำรับนะครับ ซึ่งวันนี้หลายท่านก็จะเห็นว่าเราจะมีสิบอาหารที่เสริมมาในหลักสูตรทั่วไปนะครับ ก็หลักสูตรเฉพาะเนี้ยนอกจากเราจะสอนในเรื่องของวิธีการถนอมอาหารการคัดเลือกวัตถุดิบการ ปรุงนะครับ เราก็จะมีการสอนในเรื่องของการทำการตลาดด้วย เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยเราก็มีการขายในหลายลักษณะมีเรื่องของระบบ Delivery มีเรื่องของการสร้างคอนเทนต์ มีเรื่องของการประชาสัมพันธ์ใน TikTok นะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เราก็จะสอนภายใต้โครงการนี้ครับ
ภาพข่าว วจนะชัย วาจาพารวย รายงาน